สวัสดีชื่อเบรกแรนเจอร์แมน ทุกคนสงสัยว่าทำไมผมถึงวิ่งอย่างนี้ มันคือการวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ทำให้ตัวเองรอดเท่านั้นแหละ แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นวิธีใด แค่ตัวเองรอดก็พอแล้วสินะ โอเคพวกคุณอาจสงสัยว่าทำไมผมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมผมเกิดอย่างนี้ขึ้น แล้วทำไมถึงมีผู้หญิงที่ถือขวานพร้อมที่จะสับไข่ผมได้ทุกเมื่อ ใช่เขาเธอสับไข่ผมแล้วล่ะ โอเคงั้นผมจะย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มเรื่องเลยแล้วกัน ถ้าอย่างนั้น
อ่ะ เดี๋ยวฉันจะเกริ่นเรื่องอีกรอบนะ ถ้าโอเคบอกนะ
โอเคผมผมว่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะ
สองสัปดาห์ก่อนมีคนพบหญิงสาวเร่ร่อนเดินเท้าเปล่ากำลังตั้งครรภ์ เธอเดินอยู่คนเดียวบนไฮเวย์ที่ห่างออกไปจากเมืองเป็นร้อยไมล์ เวล่ะ นั่นเธอนั่นสิ
เวลาขึ้นยกกระกระข้องให้ตายเถอะไอ้บ้านี่เว้ย Outlast two. โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะ แม่งโคตรเจ็บเลยโอ้ ชิบกายเอ้ย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย อ่ะให้ตายเถอะแต่ฉันไม่อยู่ตรงไหนฟะเนี่ย กล้อง ใช่ จะเป็นต้องใช้กล้อง เออ เออเราต้อง รีบไปหาลิน ริน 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 เธออยู่ไหนนะริน ริน ให้ตายเถอะทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นด้วยฟะเนี่ย เหตุการณ์เครื่องบินตกอะไรบ้างนั่นน่ะ
Hello?
ฮัลโหล
I'm lost.
ผมหลงทางเนี่ยแล้วเจ็บปวด ไม่แต่มันต้องหลงทางและบาดเจ็บสิ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Outlast สองนะครับผม จากฉากเปิดตัวที่ผมได้ทำขึ้นผมว่าท่านผู้ชมคงจะพอใจเนาะ นะครับ โอเค เรามา Let's Play Outlast สองกันดีกว่านะฮะ ผมคิดว่าเกมสยองขวัญมันก็คงจะ มีใครอยู่ที่นี่ไหมเนี่ย
Please.
ได้โปรด เอาเสียงกรีดร้องครับให้ตายเถอะพระเจ้า no เอ๊ะนั่นตัวอะไรอ่ะหวัดดีลุง นะลุงเอาลุงจะหนีผมทำไมเนี่ยลุงประตูก็ปิดดิขอบคุณครับ โหลมีใครอยู่ที่นี่ไหม ลองเปิดนะ โอเค โอ้ สยองชิบหายเลย ผมต้องกดผมกดอะไรนะปกติผมกด นี่ไงโอเคโอเคโอเคผมกดได้ละผมกดได้ละ เอ้ยแบบโอ้ยเชี่ย ตัวเชี่ยอะไรวะ fuck โอ้ โอ้ยโอ้โห คิดว่าที่นี่มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เนาะ แต่ความคิดผม เพื่อที่จะพีคเราต้องกด Q กับ E ใช่ไหม ลองเปิดฝั่งนี้ใช่ไหม โอเค ในส่วนปกติผมจะเป็นคนไม่ค่อยเล่นเกม แนวสยองขวัญ นะครับผมคิดว่ามัน ไม่ใช่แนวเนาะคนละแนวที่ผมเล่นเว้ยคือผมเป็นพวกแบบบูล้างผลาญแบบ กูขอให้ได้สู้แค่นี้กูก็พอใจละ เนี่ยฮะอันนี้ชั้นใต้ดินครับผม เออลิน เธออยู่นั้นลิน อันนี้ฉันกำลังทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนแน่เหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ย สรุปนี่คือเรากดอ่านไบเบิลนี้ไม่ได้ใช่ไหม โอเค โอ้โห ทำไม โอ้พระเจ้า <laughs> ให้ตายเถอะ ทำไมถึงมีเด็กทารกซากศพเด็กทารกอยู่นี่นะพระเจ้า แมวนะ
Watch me, Savior, wash away all that I've been wrong today.
ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ
May every day to be gentle, gentle,
เกิดอะไรขึ้น
lively.
เธอหลงทางงั้นเหรอ
Let my near and dear ones be
เธอเป็นไรอะ
near and dear to thee. Help bring me in all I love.
ฮัลโหล ฮัลโหลอุ๊ยอื้อหือ นี่ Outlast หรือ Resident Evil กูพีทฟิลเลยโอ้โหเจออย่างนี้ โอ้โห Look behind โอ้โห reload แบตเตอรี่แป๊บแบบนะอย่าเพิ่งมานะ ขอบคุณครับ ผมมันจะไม่มีตัวอะไรนะแถวเนี้ย อุ้ย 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 demo ครับ <laughs> เป็นแค่ตัว demo นะครับทำไมทำตัวอย่างนี้กับผมล่ะโอ้โห โอ้ โอ้ my god พระเจ้า โอ้โห โอ้ เอานะ มันผมเห็นอะไรเดินผ่านเมื่อกี้ไม่รู้เป็นรักของเกมหรือเปล่านะ โอ้ โอ้ โคตรเจ็บเลย เสียงหัวเราะของใครอะแกเป็นใครกันที่หัวเราะเนี่ย ไม่มีใครนะครับ โอ้โหตรงนี้มันเป็นที่ที่คุ้นเคยเอาล่ะผมจะปิดตาเล่นนะ เราจะเดินตรงไปข้างหน้านะครับผม เราจะเดินแล้วปิดตาเล่น วิ่งไปเร็วๆวิ่งไปเร็วๆเลย โอเค เอาอันนี้เปิดเปิดไม่ได้เหรอ ไม่มันต้องเปิดได้สิ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย Music box นี่เป็นของเจสสิก้าหรือเปล่า ผมโคตรกลัวเวลาเล่น music box เลยเอาตรงๆเว้ยคือแบบกล่องเพลงเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแนวสยองขวัญแบบของพวก นั่นเขาจะทำกันเว้ย โอ้โอ้ย โอ้โห เป็นฉากที่คุ้นเคย จะปิดเสียง จะปิดลูกตาเล่น กูจะมองตาเดียว จะมองตาเดียวกูจะไม่เล่น กูจะมองตาเดียวไม่เอาไม่เอาเพื่อน ไม่เอานะพวก อะไรของเองเนี่ยเฮ้ย ไม่เอานะพวกไปไหนต่อวะเอ้ามือบั๊กอีกแล้วโอ้ ขอบคุณสวรรค์ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งมานะ ก็ได้เอาแม่งไปเก็บดิ แบบประมาณแบบอย่ามาหาเรานะ ปึ๊บ โอ้ยเชี่ยโอ้โห โอ้โห พลังวิญญาณ โอ้ มันไปทางไหนต่อเนี่ยโอ้โหโดนทีนี่แบบ ถึงกับ เกือบตายโอ้โห เฮ้ย ข้างไหนคือทางออกข้างนี้เหรอ เออ โอ้โหมันมาทีนี้อืม โอเค โอเคนะ ไม่มี something นะ ขอบคุณครับ อุ้ย เจสสิก้าอุ้ย เจสสิก้า เอา โอ้โห หน้าด้านเนาะ จะกินอย่างเงี้ยก็กินเลยเนาะโอเคโอเคไม่เป็นไร เราไม่ว่ากัน โอ้โห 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 ผมขอโทษไม่ ไม่ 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 โอ้ โอ้ คือจังหวะนี้ วิ่งสิครับรออะไร โอเค โอเค วิ่ง run โอ้โห ไม่เอาหน้าเพื่อน โอ้โหไม่เอานะเพื่อน ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า ช่วยกันหน่อยดิช่วยช่วยกันหน่อย คนคนกันเองอะแหม โอ้โห โอเคเฮ้ยเฮ้ย เคเคเคยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นผม โอ้ คนกันเองนะแหมช่วยๆกันแค่นี้ก็ไม่ได้เนาะ แค่แบบพาเราออกจากที่เนี่ยประเด็นหลักคือเราจะออกยังไงวะนั่นแหละครับคือประเด็น มีหรือเปล่า มีทางออกหรือเปล่า มีทางออกหรือเปล่า เอา อูทางออกก็ผีแล้วครับ เฮ้ย ไม่เอาสิ พวกไม่นะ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  ไม่นะ เฮ้ยพวก เราคุยกันได้ดิใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมจอนใช่ไหมจอนสั้นปื้กลงมาอย่างเท่ๆแล้วเป็นตาดุดแบบโง่ๆอุ้ยโอ้โห คุณครับใจเย็นอย่าเพิ่งเออโอ้ยโอ้ยนี่คุณทำอะไรกับพ่อ อันนี้ที่ผมแปลได้คือ มึงอย่าลืมติดตาม Twitter Facebook กูด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับตัวเต็มนะฮะ เอานะครับ ก็จบกับเกม Outlast แล้วเนาะ See you again เจอกันเข้าไป Outlast บ๊ายบาย ไม่เจอกันอีก ขอให้ไม่ต้องเจอกันอีก บ๊ายบาย บ๊ายบาย